สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับอ้อมอีกแล้วนะคะ วันนี้มาตอกย้ำความแม่นกับวินวันตัวนี้นะคะ นี่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้พิเศษตรงที่ยางเขาจะเส้นใหญ่แบบนี้ นี่นะคะ สังเกตง่ายๆนะคะพี่ๆ มี roller control ทั้งสี่ทิศแบบนี้นะคะ เส้นใหญ่ๆแบบนี้เลย สายสลิงตรงแน่นอนค่ะ ตัวนี้นี่นะคะ แล้วก็ตัว body เขานะคะ จะเป็นโลหะแบบนี้เลย นี่ ท้ายสามารถพับเก็บได้นะคะ พกพาได้สะดวกนี่แบบนี้เลยนะคะ ไม่ผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ทำอะไร ตัวนี้นะคะ เอาไว้ไล่นกนะ กระรอกกระแต พืชสวนของพี่ๆนะคะ ในสวนทุเรียนก็ได้เลย หรือว่าอ่ายิงไก่ยิงนกได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวอ้อมจะมา test ประสิทธิภาพกันนะคะ ความแม่นในระยะ สิบห้า เมตรวันนี้นะคะ ว่าจะแม่นจริงหรือเปล่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นี่ให้เลื่อนสปริงขึ้นแบบนี้นะ เลื่อนให้สุดด้านบนแบบนี้นะคะ โหลดลูกได้ครั้งเดียวได้ถึง สามสิบห้า ลูกเลยนะ ใส่รูไปเลย แบบนี้นะ อ่า โหลดได้ครั้งละ สามสิบห้า ลูก พอใจแล้วก็เลื่อนสลิงลงแบบนี้นะคะ ก่อนใช้งานนะคะ ให้พี่ๆชักเข้ามาหาตัวปุ๊บ ให้มันดังแบบนี้นะ แล้วก็ดันออก แบบนี้ นี่คือการพร้อมใช้งานนะ สลิงจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ลูกจะลงมาอยู่แบบนี้ พร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ ระยะ สิบห้า เมตร อืม เป็นไงกันบ้างคะ ระยะ สิบห้า เมตรนะ นี่ แรงๆเลยนะคะ ตัวนี้เอาอยู่นะคะ วินวัน สองเก้าเก้าเก้า นะคะ ส่งฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่ม ใครที่สนใจสามารถโทรมาหาอ้อมได้เลยค่ะ รออยู่นะคะ